สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งเสียมเหล็กแหนบ เสียมเหล็กแหนบมีหลายรุ่นเนาะค่ะ เสียมขุด เสียมงัด ได้หมดค่ะ ขุดต้นกล้วย เหง้ากล้วย ขุดข่า ขุดตะไคร้ ขุดหลุม ฝังฮั้วฝังสวน ได้หมดค่ะ เสียมขนาดมีหลายรุ่นหลายขนาด มาเบิ่งอันแรกกันก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ นี่ มาเบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้ 4 <coughs> คูณ 12 นิ้ว 4 คือความกว้าง 12 นิ้วคือความยาว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อค่ะ อันนี้งัดลงไป ขุดลงไปนี่ งัดลงไป งัดเหง้ากล้วยนี่ ขุดข่า ขุดตะไคร้ ขุดหลุม ฝังฮั้ว ฝังหลัก นี่ ฝังเสาได้หมด นี่งัดลงไป ลุยงานหนักได้เลยค่ะ นี่เสียมเหล็กแหนบ นี่เสียมเหล็กแหนบ ราคาหลักร้อยเด้อพี่น้อง ราคาถูกๆ เบิ่ง ไอ้เสียมขุดดิน อย่าเบิ่งข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะบ่นูน มันจะบ่นูนหม่องนี้ค่ะ มันจะบ่ต้านดิน ถ้ามันนูนขึ้นมาหรืออันนี้ขึ้นมา มันก็จะต้านดินเนาะ ขุดบ่ดีเนี่ย ต่อมา มาเบิ่งอันนี้ค่ะ 3 คูณ 10 นิ้ว 3 คือความกว้าง กว้าง 3 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 เด้อค่ะ อยู่ในหลักร้อยทุกอันเลยค่ะ นี่หลักร้อย เฮ็ดจากเหล็กแหนบ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 300 บาท ต่อมา มาเบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้ 2 คูณ 8 นิ้ว 2 คือความกว้าง 8 นิ้วคือความยาว ราคา 200 บาท อันนี้ 200 บาท ราคาหลักร้อย ราคาถูกๆ แต่รับประกันคุณภาพค่ะพี่น้อง นี่ มากด้วยคุณภาพ พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้เสียมไว้ใช้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093 496 3852 ยายนงบอกซ่าๆ ดอกเบอร์โทร เพิ่นว่าย้านจดบ่ทัน จด เออ พ่อใหญ่ 093 496 3852 พี่น้องสามารถเข้าไปรับชมในสองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ